โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Free Fire อีกแล้ว เพราะไม่มีเหี้ยอะไรให้ทำแล้วนะครับทุกคน โอเค วันนี้ผมจะเล่นแบบของจริงเลยนะครับ ไม่เอามือนะครับ อืมเห็นเล่นกากๆหลายคลิปแล้วอะ ไปโอเคครับ เราเข้ามาสู่เกมกันแล้วนะครับผม เฮ้ย เป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอสัตว์นี่หลายวันแล้วไอ้เหี้ย วันนี้ก็จะลงพีคเป็นธรรมดานะครับทุกคนอาจจะไม่มีคนลงกับเรานะครับ เพราะว่ามีแต่ไก่อะครับอืมต้องลงแอบอะครับ เอ้ยจริงๆเลยว่ะ โอ้โหโล่ง อ๋อมีว่ะมีว่ะเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องจี้ว่ะเอาเรื่องจี้ว่ะจังหวะนี้ เออเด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  อ้าวกูได้ปืนก่อนนะเพื่อน แต่กูเก็บไม่ได้ว่ะเฮ้ย โอ้โง่นะ ว้า ตายโอ๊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 ย อืมลงพีคเลยแหละกูเนี้ยไม่กลัวหรอกมาเลยตายโอ๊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 ย อืม โอ้พี่คนลงเยอะเกินคนลงลกโอ้โห โอ้ยังเดือดอะครับอือพริกพริกยังเดือดเลยนะจ๊ะ อันนี้กูกดโซโล่มาใช่ไหมเนี่ย มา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 เลยมาเลยมาเลย มาเลยไอ้หนูเลยน้อง โอ้ความรู้สึกว่าเมาส์กูช้าจังวะเฮ้ย อ๋อกูวนทำไมวะเนี่ย อ้าวปืนชาร์จให้กูอย่างเดียวเลยไอ้สัตว์เอ้ย เอาเลือดเดือดแล้วเหรอไอ้น้อง เฮ้ยมาแล้วยิงกันต่อแล้ว นั่น เอ้ย ชาร์จเลยนะครับผมเพราะไม่มีปืนอะไรเงี้ย อันนี้ไอ้จิ๊กก็โอ้โหไม่มีเลย อืมมาเลยมาเลยเพื่อน พร้อมเสมอ เมื่อเธอบอกมา ไม่ปืนอะไรสัตว์ อืมคานเหรอคานเหรอ น้องรอพี่ก็เลยน้องรอพี่ก่อนเลย มึงรอกูก่อนนะมึงรอกูก่อนนะ มาดิ เหมือนกลัวเหมือนกูกลัวมึงอะ เออหมอหลอนหมอหลอนเกิน แหมอย่าให้ยุ่งยากสิน้องให้พี่ค่าดีๆเธอะ อย่าทำให้มันยุ่งยากเลยนะคะ เฮ้ยเจอแล้วหนึ่งตัวเจอแล้วหนึ่งโผล่มาโผล่มาโผล่มา โผล่มาหัวแตกโผล่มาหัวแตก โอ้โหโคตรกดอ่ะตัวเนี้ย โผล่มาโผล่มา เฮ้ย เอาเรื่องเหรอเอาเรื่องนะเราอะ เฮ้ย โอ้โห เอามาแล้วกุ๊ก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  อะไรมาซองยิงกูแล้วน่ะ ให้มันนิ่งๆหน่อยให้มันนิ่งๆหน่อยเฮ้ย เจอแล้ว อ่าฮ่าฮ่าฮ่า เอ้ยได้สองนี้เนาะ มันเต็มอะไรวะกระเป๋ากูเนี่ย อืมแค่นี้พอไอ้สัส เอายาดีกว่า หนี เออ มันหนีไปสัสเลย โอ้กระทะ โอ้ยเฮียมีแต่กระทะมึงเกินไปปะวะไอ้สัส กระทะโกงเกิน โอ้ โอ้กูเอามึงก่อนเลย อืมใจถึงนะใจถึงนะมึงอะอยู่ไหนวะ เฮ้ย อะโธ่ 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 เหมือนเก่งอะ <laughs> บอกแล้วเนี่ยเอ้ยเอ้ย เกินเกินโอ้โหอ้าว อ้าว โอ้ยเฮีย คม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 มันคม โอ้มันคมจังวะ ผมรู้อะไรปราบไอ้เฮียนี่ได้ กดไปสองลูก อ่าแน่มีนอนด้วยมีนอนด้วย อ่าแน่โอ้เอาสักกูเสียวเลยเฮียคมเกิน เฮ้ยครบสี่ว่ะเรื่องว่ะ ของฟูอะครับอืมยิงแป๊บเดียวอะครับ เอาอีกดูเอานี่พอ อุ้ย โอ้โห อะไรของมึงเนี่ย โอ้ไอ้สัสเอ้ยบ๊ายบายพ่อมึงอะบ๊ายบายพ่อมึงไงไอ้สัส โอ้มันเข้าหัวครับทุกคน โอเคเอาไว้เท่านี้แล้วกัน ไม่อยากเล่นแล้วครับ เท่านี้แล้วกันทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้ไปก่อนบายบาย